มาครับวันนี้จะมาเล่นเกมผีกัน มาผมบอกคำเดียวผมไม่กลัวผี
ไม่บอกอ่ะมันเป็นแนวนอน เป็นแนวนี้ได้ไหมอ่ะ
โอ้โหเล่นแนวนี้แล้ว แบบนอน เกมนี้เล่นหน่อย ค้างคาว ได้ละให้เนี่ยพี่ได้มั้ง โอ้ไปไหนวะ
โดนไล่ออก
ตั้งแต่ที่เขาอย่าลบหนี เก้าโมงสามสิบนาที สามสิบนาทีต่อมา ยินเสียงกรีดร้องมาจากข้างใน
เอามึง มึงมึงกินกี่ลูก
อะไรอะออกไปข้างนอก เขาวงกตข้าวโพด เอ้าเปลือไม้มา อ๋ออยู่นี่ ไปดิ มาดิ โอ้ไปไม่ได้ ต้องไปไหนไปเนี่ย เฮ้ย กด ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่าใช่ ใช่ ใช่ไหม สิบโมงสามสิบนาที คุณรู้สึกเหนื่อย ฉันบอกว่าอย่านอนหลับ อุ้ย น่าเป็นคนที่ไม่ได้นอน เหี้ย โอ้โห ฟันโคตรขาว เอาไหนอ่ะ กูต้องเอาอะไป อุ้ยอุ้ยเฮ้ย ไปไหนกัน โอ้โห แล้วมึงไป เรียบร้อย โอ้โห ไปยังไม่ทันถึงไหนเลยก็ สำหรับเกมห้ามนอนหลับก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพราะผมไปไหนยังไม่ถึงไหนเลย ก็ถ้าให้เล่นเกมไหนก็บอกมาได้นะครับ วันนี้ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ